มัธยฐาน
สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนเรื่องมัธยฐาน ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องนี้ ไปทบทวนความรู้ในคาบที่แล้วกับพี่อพอลโลก่อนนะครับ
น้องๆครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตสามารถเรียกสั้นๆว่าค่าเฉลี่ยก็ได้นะครับ ซึ่งค่าเฉลี่ยจะเป็นจำนวนที่ได้มาจากการหารผลบวกของข้อมูลทั้งหมด ด้วยจำนวนข้อมูล หรือค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับผลบวกของข้อมูลทั้งหมด หารด้วยจำนวนข้อมูลนั่นเองครับ โจทย์บางข้อน้องๆอาจจะต้องนำความรู้เรื่องสมการเข้ามาใช้ในการแก้ปัญหาด้วย เพราะฉะนั้นน้องๆต้องทบทวนเรื่องที่เคยเรียนกันไปแล้วด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาของพี่อพอลโลแล้ว พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
นักเรียน ห้า คนของโรงเรียนแห่งหนึ่งมีระยะทางเดินทางมาโรงเรียนดังนี้ สามสิบ กิโลเมตร ห้า กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร สอง กิโลเมตร และ สาม กิโลเมตร หาค่ากลางของข้อมูลโดยใช้การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ผลบวกระยะทางของนักเรียน ห้า คนเท่ากับ สามสิบ บวก ห้า บวก สิบ บวก สอง บวก สาม เท่ากับ ห้าสิบ ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ ห้าสิบ หารด้วย ห้า เท่ากับ สิบ กิโลเมตรครับ เพื่อนๆคิดว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่หาได้เหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนแสดงระยะทางเดินทางมาโรงเรียนไหมครับ คำตอบคือไม่เหมาะสมครับ เพราะค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่หาได้คือ สิบ กิโลเมตร แต่มีนักเรียนจำนวน สาม ใน ห้า คน ที่ระยะทางเดินทางมาโรงเรียนน้อยกว่า สิบ กิโลเมตร เอ๊ะ ควรจะใช้ค่ากลางของข้อมูลแบบไหนจึงจะเหมาะสมนะ เพื่อนๆครับ เราลองนำระยะทางมาโรงเรียนของพนักงาน ห้า คนมาเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากกันครับ จะได้เป็น สอง กิโลเมตร สาม กิโลเมตร ห้า กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร และ สามสิบ กิโลเมตร แล้วเลือกข้อมูลที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลทั้งหมด ซึ่งข้อมูลที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลทั้งหมดคือ ห้า กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะทางที่ใกล้เคียงกับระยะทางในการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนส่วนใหญ่ ดังนั้นค่ากลางที่เหมาะสมเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้คือ ห้า กิโลเมตร ในทางสถิติเราเรียกวิธีการหาค่ากลางแบบนี้ว่าการหามัธยฐาน มัธยฐานคือค่ากลางของข้อมูลซึ่งเมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยแล้วจำนวนข้อมูลที่น้อยกว่าค่านั้นจะเท่ากับจำนวนข้อมูลที่มากกว่าค่านั้นครับ การหามัธยฐานของข้อมูลนั้นมีสองกรณีด้วยกันครับ หนึ่ง ถ้าจำนวนข้อมูลทั้งหมดเป็นจำนวนคี่ มัธยฐานคือข้อมูลที่อยู่ตรงกลาง เช่น ชุดข้อมูล ห้า ห้า หก เจ็ด แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ซึ่งชุดข้อมูลนี้มีจำนวนข้อมูลอยู่ เก้า จำนวน และข้อมูลที่อยู่ตรงกลางคือข้อมูลที่ ห้า เพราะฉะนั้นข้อมูลที่อยู่ตรงกลางคือ แปด ดังนั้นมัธยฐานคือ แปด จากการสอบถามอายุของนักเรียนกลุ่มหนึ่งจำนวน ห้า คนได้ข้อมูลดังนี้ สิบสาม ปี สิบห้า ปี สิบสี่ ปี สิบเจ็ด ปี และ สิบหก ปี จัดเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากได้เป็น สิบสาม ปี สิบสี่ ปี สิบห้า ปี สิบหก ปี และ สิบเจ็ด ปี ซึ่งชุดข้อมูลนี้มีจำนวนข้อมูลอยู่ ห้า จำนวน และข้อมูลที่อยู่ตรงกลางคือข้อมูลที่ สาม เพราะฉะนั้นข้อมูลที่อยู่ตรงกลางคือ สิบห้า ปี ดังนั้นมัธยฐานคือ สิบห้า ปีครับ ในในกรณีที่สองคือถ้าจำนวนข้อมูลทั้งหมดเป็นจำนวนคู่จะใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลคู่ที่อยู่ตรงกลางเป็นมัธยฐาน เช่น ชุดข้อมูล สิบห้า สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า สามสิบเจ็ด ซึ่งชุดข้อมูลนี้มีจำนวนข้อมูลอยู่ แปด จำนวน และข้อมูลที่อยู่ตรงกลางคือข้อมูลที่ สี่ และ ห้า เพราะฉะนั้นข้อมูลคู่ที่อยู่ตรงกลางคือ สิบแปด และ ยี่สิบ ดังนั้นมัธยฐานคือ สิบแปด บวก ยี่สิบ หารด้วย สอง เท่ากับ สิบเก้า ครับ นักนักเรียนจำนวน หก คนมีส่วนสูงเป็นเซนติเมตรดังนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซนติเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร และ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตร จัดเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซนติเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร และ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตร ซึ่งชุดข้อมูลนี้มีจำนวนข้อมูลอยู่ หก จำนวน และข้อมูลที่อยู่ตรงกลางคือข้อมูลที่ สาม และ สี่ เพราะฉะนั้นข้อมูลคู่ที่อยู่ตรงกลางคือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร และ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร ดังนั้นมัธยฐานคือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บวก หนึ่งร้อยห้าสิบหก หารด้วย สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตรครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้การหามัธยฐานแล้ว พายมีกิจกรรมการหามัธยฐานมาให้ลองทำดู เพื่อนๆไปพบกับกิจกรรมที่พายนำมาฝากได้เลยครับ ให้น้องๆนำมัธยฐานที่ถูกต้องใส่ลงในช่องว่าง
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพื่อนๆครับ ได้เวลาที่เราจะไปสรุปความรู้กับพี่อพอลโลแล้วเหรอครับ
การหาค่ากลางของข้อมูลมีหลายวิธี และการหามัธยฐานก็เป็นการหาค่ากลางของข้อมูลรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมัธยฐานคือ ค่ากลางของข้อมูลซึ่งเมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยแล้ว จำนวนข้อมูลที่น้อยกว่าค่านั้น จะเท่ากับจำนวนข้อมูลที่มากกว่าค่านั้น การหามัธยฐานนั้น ถ้าจำนวนข้อมูลทั้งหมดเป็นจำนวนคี่ มัธยฐานคือข้อมูลที่อยู่ตรงกลาง ถ้าจำนวนข้อมูลทั้งหมดเป็นจำนวนคู่ จะใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลคู่ที่อยู่ตรงกลางเป็นมัธยฐานครับ